มีเซลเข้าสู่ยุคตัวแทนขายของออนไลน์รูปแบบใหม่ มีสินค้าให้เลือกกว่า ยี่สิบ ประเภท แอปเดียวจบทุกการเป็นตัวแทน มากกว่า หนึ่งพัน ผลิตภัณฑ์ให้คุณได้เลือกขายแบบชิวๆ ให้การเป็นตัวแทนของคุณตามทันกระแสสินค้าที่เปลี่ยนไป มาพร้อมฟีเจอร์อีกมากมายที่จะช่วยให้คุณขายของได้ง่ายขึ้น ให้คุณสั่งซื้อทุกแบรนด์พร้อมกันจบในขั้นตอนเดียว คอร์ส training การขายมากกว่า สามสิบ คอร์สจากโค้ชทั่วประเทศ ทีมงานดูแลประสิทธิภาพช่วยให้คุณปั่นยอดขายปัง ๆ ได้ง่ายขึ้น สมัครแค่หนึ่งได้มากถึง สอง เป็นทั้งเจ้าของแบรนด์และตัวแทนแค่สวิช ฟีเจอร์สั่งสินค้าทดลอง หนึ่ง ชิ้น มีกำไรมากขึ้นด้วย Flash Deal สนับสนุนเครื่องมือในการทำการตลาดยุคใหม่ ถอยหลังเปิดตัวใน App Store และ Play Store เร็ว ๆ นี้